บ้านเข้าครัวครับ ผัดเผ็ดกบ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 
เราต้องแบบคลีนๆใช่ไหมน้ำมันน้ำมันไม่ต้องเยอะ
พ่อบ้านพ่อบ้าน กบสี่ตัว พริกแกงพี่จิต ไอ
ไหนวะทัพพี
พริกแกงพี่จิต มะเขือไออยุธยา พริกลพบุรีมะกรูด ราชบุรี
เออกูไปให้ทั่วเลย
พริกไทย สุพรรณบุรี กะเพราอุบลราชธานี คนทำพิจิตรน่าน กลิ่นผัดให้หอมแบบผัดนานมากครับหนึ่งนาทีกว่าแล้วเนี่ย
เออมันต้องผัดให้มันหอม มันจะได้ feel
เอากรบใส่เอากรบใส่ เอาบ้านเข้าครัว โอ้ยพริกแกงหอมจริง สีสันกำลังมา ร้อยกบสุกค่อยปรุงครับ นะครับ เริ่มปรุงแล้วครับปรุงรสแล้วครับ
ไหนว่าน้ำปลาเนี่ยพี่
อยู่นี่หมดแล้วเครื่องครัว อืมขอบอกว่ากลิ่นมันเตะจมูกจริงๆครับนี่ขนาดยังไม่ใส่กะเพรามะเขือ พวก กระชายพวกอะไรเนี่ยพริกพริกไทย
ไอ้เหี้ยทำไมอร่อยนี่แม่ง ถ้าหมาไม่แหลกเนี่ยทำไมวะเนี่ย
ผมเราเนี่ยแดกเอง ห่อข้าวมาครับห่อข้าวมาครับ โอ้โหหอมมากหอมมาก มะเขือลงไป มะเขือนี่คือเขาจะเน้นแบบกรอบๆไม่ให้สุกมาก
เอาไว้ทำหน้าตาเฉยไม่ให้กิน
โอ้ย กระเด็น ใกล้ได้ที่แล้วครับใกล้ได้ที่แล้วแล้วตามด้วยกะเพราครับ
พอแล้วพอแล้ว ใส่หมดเลยเหรอ
ใส่หมดเลยหอมห่อข้าวมาครับห่อข้าวมา
ใครบอกใครบอกใครหอมา
<laughs> บอกชาวเน็ต ผัดเผ็ดกบสี่ตัวใหญ่ๆสี่ตัวกิโลเนี่ยถึงโลไหม
โลพอดีเลย
โลนึง
ไอ้เหี้ยน้ำออกจากกะเพราเต็มเลยว่ะ
เรียบ เรียบร้อยครับเรียบร้อยผัดเผ็ดกบ
น้ำออกจากกะเพราไอ้ดื้อ
อื
กูว่าแล้วกูจะไม่เอาน้ำ
มอร่อย
เดี๋ยวเราเราจะนี่เราจะรสเยอะ
เรียบร้อยแล้วครับ
ซิมใหม่นะ
ตักเสิร์ฟตักเสิร์ฟ
สุดยอด
อ่า ไอทวนทวน <laughs> ไอทวนทวน
ดูเหงื่อกูดิ น้ำกูเก็บหน่อยที่ไม่สักทีไม่ตักไม่มีน้ำเลยวะ
เรียบร้อย
สักพี่อยู่ไหนวะดื้อ เจ้าน้ำหน่อยมั้ยไม่ต้อง
ข้าวเหนียวร้อนๆ
ไป
ดูข้าวสวยดี
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเก็บของก่อน
ไปแล้วครับไปแล้วครับมา โอ้ดูเลยครับ
แซ่บเลย อร่อย ไม่เค็ม
อือหือ
ไม่เค็มอ่ะ
อืม
อย่าบ้าหรอมึงกินยังไงไม่เค็ม
ดูดิ
นี่ไงนี่ไงไม่เค็มอ่ะ
ดูครับดูครับโอ้โห
มึงกินไม่เค็มจริงอ่ะ
อืม
จะบ้าเหรอดื้อลง
อืม
เป็นไง
ไม่เค็มไม่เค็ม
ก็ไม่เค็มไง
อืม
ก็อร่อยไม่เค็ม
อื
จืดด้วย
ม
อร่อยแล้วไม่เค็มเดียว
ข้าวอ่ำพี่
พอดีพอดี
อืมเนี่ยเนี่ย เข้าจมูกไส้ยิ่ง
ปิดประตูดิ
หอมมากเลย นึกว่าน้ำพริกอ่องน้ำพริกน้ำพริกอะไรนะเหนือน่ะน้ำพริกอะไรนะน้ำพริกไอหมูหมูสับอ่ะ
น้ำพริกหนุ่ม
เออ
เฮ้ยไม่ใช่ดิ
น้ำพริกเหมือนน้ำพริกหมู
น้ำพริกเขาเรียกอะไรวะที
พี่ออง
เออพริกอ่องเออน้ำพริกอ่องใช่อยู่
เออเหมือนพริกอ่องอ่ะ โอ้กลิ่นหอมมากเลย
ใครเอาอันนี้ไปเนี่ย